ก็สวัสดีครับกลับมาจากไซคิดครับนี่ก็จะมารีวิวก๊อกกันนะครับก๊อก2ที่ก็รู้กันดีอยู่ครับ ว่า มันใส่ได้ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังไปตุยตูดมันนะครับดูฮ่าฮ่าขำๆกลิ้งๆนะครับแบบตุยตูดไปตุยตูดไปนะตุยตูดไปนะตุยตูดไปนะตุยตูด ตุยตูดนะครับเหมือนนะต้องใช้มีดด้วยครับ
เขาบ่นอะไรวะ ไม่เหรอ
กำลังถ่ายลง YouTube ไง ฮะ สวัสดีครับ จบแล้ว เดี๋ยว ขอก๊อกกันนะครับ ก็ ดูที่ปืนผมซื้ออะไรครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวครับ กดให้ดูนะครับ นี่ครับ ปืนเนี่ยนะครับ ดูรายละเอียดนะครับ นี่ครับใส่ตรงนี้ได้ด้วยนะครับเนี่ยใส่ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ก็ ยังไม่รู้นะครับ สีไฟ ยัง ไม่ซื้อ ตอนนี้เขากดผมก็ต้องเล่นกันเลยนะครับ ถึงตูดนะครับ นี่นะครับ กำลังเข้านะครับ ผมกำลังเข้านะครับดินแดนตะวันตกก็ จะถ่ายลง YouTube กันเลยครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวปืนพกอันนี้นะครับ เนี่ย
K5
ไม่ใช่ครับนี่ครับปืนที่ใส่ได้นะครับ เนี่ยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปลองเล่นกันดูครับแบบไม่ใส่ปุก
ว่าแล้วกันถ่ายได้ไง
กันนะครับ
นิ่งโง่
ก็ผมก็จะมาเล่นกันเลยนั่นไงครับผมเจอมาแล้ว แม็กหมดนะครับ
หมดหาย
อุ้ย ก็ คือตูดนะครับ
ใครอ่ะ น้ำมือนี่หนู
ก็
ตามภาษานาทีตายทั้งหมดจอกฆ่าได้ศูนย์ครับ
ก็อันนี้คือเสียงของน้องผมนะครับ
ไม่ใช่
<laughs> เพื่อนข้างบ้านนะครับ
ไม่ใช่
ก็อย่าไปคิดมากเลยนะครับ
อะไร หายน้ำหาเลย หายถ้าเกิดพูดมากมันใช่
ก็วันนี้นะครับ
แง่อยากให้มึงพูดเลยแหละ
วันที่อะไร นะครับ
แบบนี้
ตอนนี้ ก็ มาเล่นกันต่อเลยครับอย่าไปคิดมากครับอันนั้นเสียงของคนบ้านะครับ
ฮัลโหล
ก็มาเล่นกันต่อเลย
ชุดมึงทำอะไรฮะ
นะครับ
ครับ อะไรครับ
ก็ <laughs> ขอยิงก่อนนักหนึ่งนะครับ มาเปลี่ยนครับ นั่นครับเจอแล้วครับเจอแล้วเจอแล้วครับเจอแล้วเจอแล้วเกียนมีดเลยครับเกียนมีดเลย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 นะครับเกียนมีดเลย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 นะครับเกียนมีด โอ้ยเลือดเหลือ30ผมขอต้องกลับที่ฐานก่อนนะครับ เลือดละ30ยังไม่ได้ทัน ตั้งหลักอะไรไว้เลย ก็ยังไม่รู้นะครับ
ไม่รู้อะไร
วันหนึ่งนะครับอันนั้นเสียงของคนบ้าตอนนี้มาเล่นกันต่อเลยครับ มาเล่นกันต่อเลย ก็ เจอแล้วครับเจอแล้วเจอแล้วครับเจอแล้ว อุ้ย
ใครครับ
เดี๋ยวนะครับ
ใครครับ
เนี่ยนะครับ ลูกทรงปืนจะเป็นแบบนี้นะครับลูกทรงปืนเนี่ยครับแบบนี้ครับ ลูกทรงปืนนะครับผมก็ให้ดูจากร้านค้าแล้วครับทุกคนน่าจะไปซื้อกันมาใหม่นะครับ มันดีกว่า K5 นะครับ ดีกว่า K5 ตั้งเยอะนะครับ
อย่าเปียก อย่าเปียก
ไม่เดี๋ยวนะครับ
ไม่ใจฉัน
แป๊บนึงครับ
อย่าเปียก อย่าเปียก
เห็นแล้วนะครับเห็นแล้ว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 ฆ่าได้ครับ
อย่าเปียก
ก็มีคนอยู่ด้านหลังครับ
อย่าเปียก
เฮ้ยฟันแล้วจะได้ไอเทม
อย่าเปียก
ขอฟันเลยครับ
เนาะ
ก็บึ้มแล้วนะครับ
หายใจฉันมัน
อะไร
ก็
หายใจปลาซิว ปลาซิว
ไม่รู้มันอยู่ไหนออกมาข้างนอก
ใจปลาซิว อ๋ออยู่ร้านกาแฟค่ะ
นี่ครับจะมาส วิธีการบักแบบง่ายๆครับ ก็วันนี้ก๊อกมันก็ดีอยู่นะครับ นี่เล่นหมวกปืนพก ใส่ก๊อกก่อนใส่ก๊อกใส่ที่ดัดเสียงอุ้ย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 ตายไปหนึ่งนะครับ เฮ้ยเพื่อนเรียกตุ๋ยนี่ว่า สวัสดีครับ เพื่อนมันเรียกตุ๋ยอะครับ ก็ เอื้อ ฆ่าได้หนึ่งคนนะครับ <laughs> มันโง่มันเหลือกวิ่งไวนะครับ แต่ก็ก๊อกสองก็ยังมีอีกนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่ใช้ไอเทมสับไวครับ ซีไฟครับผมมีสองฉายานะครับฉายาดวนไนท์กับฉายาซีไฟนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาเล่นกันเลย พูดถึงซีไฟไปมาแล้วไปเลยครับ นี่นะครับอันนี้ของ ซีไฟนะครับจะให้ดูว่าเป็นไง สวัสดีเจ้าหมีภู ฝันไหม้ ครับก็มาเล่นกันต่อก็
ใครครับ
โหมดนี้ก็ห้ามกินมีดโดยเฉพาะนะครับ
ไปครับ
กินมีดเมื่อไหร่ผมถูกเตะแน่ ก็ เจอแล้วครับเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วครับ ใครโทรมาวะ ขอเอาไปสำรวจแป๊บนึงครับ ใครโทรมานะครับ
โอ้ยนะครับอีก
โอ้
ใครอ่ะไม่รู้อ่ะ
สวัสดีครับพี่เนว
ใคร
สวัสดีครับพี่เนว ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
ไม่ฟัง
ตอนนี้โอ้โหไม่ตายด้วยพรสวรรค์จะเกิดมานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ขอต้องตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ